ตอนที่ เจ็ดสิบหก เช้าตู่หูสืออี พาสังขารที่บาดเจ็บกลางหลัง เดินหลังงองุ่มราวกับคนแก่ขึ้นไปบนกำแพงเมือง พยายามฝืนทำตัวให้แจ่มใส เพื่อจะไปลาดตระเวนบนกำแพง ทหารนายยามหนึ่งวิ่งเข้ามาพยุงเขาทันที ไฉนในกองหูไม่นอนพักรักษาตัวต่อล่ะ นอนกับผีสิ ขืนนอนต่อไปขนก็งอกแล้ว จะดีจะชั่วก็เป็นพวกที่ท่านหัวหน้าของเราพามาเหมือนกัน ข้าจะใช้ไม่ได้เพียงนั้นเชียว หูสืออิงพูดจบก็แยกเขี้ยวยิงฟันด้วยความเจ็บ แล้วนวดบ่ายืดเส้นยืดสายเล็กน้อยพลางมองลงไป หลังจากมองก็พยุงตัวกับกำแพงเมือง มองออกไปอย่างละเอียดอีกที นั่นไม่ใช่ท่านหัวหน้าหรอกหรือ เขาออกนอกเมืองจากทางจวนพักขุนนางหรือ ทหารยามตอบ ใช่ขอรับ สองวันมานี้ท่านหัวหน้าล้วนอยู่ที่จวนพักขุนนาง หูสืออีหรี่ตามองไปที่ข้างกายซันจงอีก ยังมีเงาร่างที่ขี่ม้ามาอีกหนึ่งสายด้วย ทันใดนั้นหูสืออีก็เข้าใจแล้ว ข้าว่าแล้วเชียว ได้ยินว่านางมาแล้ว เช่นนั้นก็ไม่แปลกอะไร ยังจะมีใครได้อีก ก็คุณหนูเอาแต่ใจตัวนะสิ หมอกในภูเขากำลังสลายไป จางซุนเซินหลงเข้าสู่เขาวังจี้แล้ว หลังจากเจ้าหน้าที่หลายคนของกรมโยธาที่รับผิดชอบเรื่องการหลอมแร่กลับมาแล้ว ก็ยังคงรอรับคำสั่งอยู่ในเหมือง ที่นี่จึงมีเพียงนักโทษอุกฉกรรจ์กลุ่มนั้นอยู่เป็นการชั่วคราว กำลังลำเลียงหินแร่เป็นกลุ่มๆ กลุ่มละ สามถึงห้า คน บางครั้งมีคนเห็นนางปรากฏตัวขึ้น ก็เพียงแค่กวาดตามองอยู่ชั่วครู่ หวยซุนอู่ขนก้อนหินใหญ่ผ่านร่างกายนางไป พอเห็นนางก็หัวเราะเสียงประหลาดเท่านั้น ตอนที่เดินผ่านไปด้วยฝีเท้าหนักหน่วงอย่างช้าๆ ในตายังคงจับจ้องอยู่ที่ซานจงซึ่งอยู่ด้านหลังนาง จางซุนเซินหลงหันกลับไป พวกเขาเป็นอะไรไป ซานจงเดินเข้าไปใกล้ๆนาง ลูบดาบในมือพลางพูดว่า ช่วงนี้นับว่าสงบเสงี่ยมอยู่ จางซุนเซินหลงมองดูพวกเขาอย่างค่อนข้างผิดคาด คำว่าสงบเสงี่ยมนี้ถึงขั้นนำมาเชื่อมโยงกับคนกลุ่มนี้ได้ จึงช่วยไม่ได้ที่จะประหลาดใจ ข้าจะรับช่วงงานเหมืองต่อ ยังจำเป็นต้องตรวจดูโดยรอบอีกสักเที่ยวหนึ่ง นางพูดแล้วก็เดินไปข้างหน้า เท้าเพิ่งจะขยับมือก็ถูกคว้าจับไว้ ซานจงคว้ามือนางเอาไว้แล้วดึงมาข้างกาย เจ้าต้องให้ข้าพาไป จางซุนเซินหลงมองซ้ายมองขวา ไม่เห็นว่ามีคนสนใจทางด้านนี้ถึงได้เดินตามเขาออกไป อ้อมเขาวังจี้ไปเกือบครึ่งรอบ ภูมิรังทั้งหมดที่เห็นล้วนสงบนิ่งมั่นคง จางซุนเซินหลงหยุดแล้วมองที่ข้างกาย ท่านต้องพาข้าไปด้วยตนเอง ก็เห็นแล้วว่ายามนี้ภูเขาแห่งนี้สงบดี ซานจงมือหนึ่งกุมดาบ สายตาที่กำลังกวาดไปทางชายป่าเบนกลับมาที่ร่างนาง หัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า ต่อให้สงบดีข้าก็จะพาเจ้าไปด้วยตนเองเช่นกัน หัวใจจางซุนเซินหลงสั่นไหวเบาๆ หัวคิ้วกระตุกขึ้นเล็กน้อย แต่ยังต้องแสร้งทำสีหน้าเหมือนไม่มีความรู้สึกอะไรเลยสักนิด ซานจงเห็นสีหน้านางแล้วก็ได้แต่ยิ้มยิ้ม หันหน้าไปกวาดตามองต่อไป อันที่จริงนางก็ไม่ได้พูดผิดเลย วันนั้นระหว่างที่เจ้าจิ้งเหลียนเลี้ยงอาหารก็ได้ปรึกษาหารือเรื่องการป้องกันกับเขาเกี่ยวข้องกับที่นี่ หลายปีที่ติดต่อกันที่พวกนอกด่านไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ ตอนนี้กลับมาเคลื่อนไหวอย่างโหมกระหน่ำ การบุกรุกหลายครั้งก่อนหน้านั้นอาจเป็นเพียงการหยั่งเชิง เขามองดูจางซุนเซินหลงอีกครั้ง ยังคงไม่อยากให้นางหวาดกลัวไปล่วงหน้า จึงหันหน้าไปพูดว่า ไปกันเถอะ จางซุนเซินหลงเพิ่งจะตามไป ในที่ไกลๆก็มีเสียงขลุ่ยดังขึ้นอย่างกระทันหัน ฝ่ายสอดแนมส่งสัญญาณเตือนภัยอีกแล้ว นางมองไปที่ซานจงอย่างประหลาดใจ สีหน้าเขาเคร่งขรึมลงแล้ว คว้ามือนางไว้ทันที ไป หลังเดินผ่านทะลุป่าไปไม่ไกลนะ ก็เห็นจางเหวยที่สวมชุดเกราะเรียบร้อย นำคนของเขาเข้ามาแล้ว ท่านหัวหน้า มีร่องรอยข้าศึกอีกแล้ว ทำตามแผนที่วางไว้ ซานจงออกคำสั่ง พลางพาจางซุนเซินหลงออกไปนอกภูเขา ก่อนหน้านี้จางซุนเซินหลงก็เคยได้ยินเสียงขลุ่ยนี้ แต่ไม่เคยเห็นทหารของจวนบัญชาการเตรียมพร้อมป้องกันถึงเพียงนี้มาก่อน นางถูกเขาลากจนต้องเดินอย่างรีบเร่ง ในใจก็ค่อนข้างเคร่งเครียดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว จะออกจากภูเขาหรือ ซานจงหันกลับมามองนาง จะส่งเจ้ากลับไปก่อน ที่แท้ก็เพื่อจะส่งนางออกจากภูเขาเท่านั้น อย่างนั้นท่าน นางพูดไปได้ครึ่งหนึ่งก็หยุด ซานจงหยุดเท้า ข้ามีอันใด นางพูดเสียงอ่อน ไม่มีอะไร ซานจงจ้องมองนาง แล้วมุมปากก็ยกขึ้น เกือบจะนึกว่าเจ้าจะบอกให้ข้าระวังตัวเสียอีก นางเม้มปากอย่างอดไม่อยู่ ก็บอกแล้วว่าไม่มีอะไร ซานจงหุบยิ้ม ทอดสายตามองไปไม่ไกลนัก ก็ผงกศีรษะ ตรงไหลรับสัญญาณก็วิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ออกจากภูเขาไป ซานจงสั่งจบก็ดันจันสุงเสินหลงไป เจ้ากลับไปในเมืองก่อน ข้าจัดการหาด้านนี้แล้วจะไปหาเจ้า พูดจบก็หมุนตัวไปทางแนวกำแพงด่านแล้ว ประมุขน้อยเชิญขอรับ ตรงไหลเอ่ยเร่งจางสุนเสินหลง ก่อนนางจะไปยังมองไปทางเงาร่างของซานจงที่เดินห่างไปไกลแล้วอีกแวบหนึ่ง ที่จริงเมื่อครู่นี้นางก็คิดจะพูดประโยคนั้นที่เขาว่าเช่นกัน ลมฤดูใบไม้ร่วงม้วนพัดไปทั่ว ฟ้าดินดูหม่นมัว ในตอนที่ภูเขาเกิดความเคลื่อนไหวผิดปกติขึ้นมาอย่างกระทันหัน องครักษ์ของสกุลจางซุนก็ตามตรงไหลมาติดๆ คอยคุ้มกันประมุขน้อยกับเมืองโยโจอย่างเร่งด่วน ที่ด้านหลังยังมีทหารของจวนบัญชาการอีกหลายนายตามมาด้วย จางซุนเซินหลงควบม้าอย่างรวดเร็ว หมวกเสื้อคลุมกันลมที่คลุมเรือนผมอยู่ถูกลมพัดจนเปิดออก จากภูเขาจนมาถึงนอกเมืองตลอดทางล้วนไม่มีร่องรอยของผู้คนมีเพียงฝุ่นละอองที่กีบเท้าไม้ย่ำผ่านถูกลมตีจนฟุ้งกระจายไปหมดราวกับปิดบังด้วยผืนม่าน ตอนอยู่ห่างจากเชิงกำแพงเมืองไม่ไกลนักที่เยื้องไปทางด้านหน้าพลันมีคนขี่ม้าอีกกลุ่มหนึ่งพุ่งตรงเข้ามายังทิศทางที่พวกเขาอยู่ประมุขน้อยเชิญไปอยู่ที่ด้านหลังตรงไหลเรียกควบม้าขึ้นไปข้างหน้าทันทีองครักษ์ทั้งด้านซ้ายและขวาแยกเป็นสองข้างตามสัญญาณของเขาเพื่อคอยคุ้มกัน จางซุนเซินหลงที่อยู่บนหลังม้ามองไป คนเหล่านั้นไม่ได้สวมชุดทหารหากไม่ใช่ทหารม้าคนที่เห็นนางก็น่าจะหลีกทางให้แต่นี่กลับไม่ใช่พวกเขายังคงพุ่งตรงเข้ามาเหมือนเดิม ตรงไหลชักดาบแล้ว แม้แต่ทหารจวนบัญชาการหลายนายที่ด้านหลังก็ชักอาวุธออกมาเช่นเดียวกันแต่กลับได้ยินคนฝั่งตรงข้ามที่นำหน้าพุ่งเข้ามาร้องตะโกนดังว่า ขอให้คุณหนูจางซุนติดตามไปกับพวกเราด้วยขอรับ รอเดี๋ยว จางซุนเซินหลงลังมาให้หยุดลงคนที่คอยคุ้มกันอยู่ข้างๆก็พลอยหยุดลงไปด้วย นางดูตรงหน้าอย่างละเอียด คนที่มากลุ่มนั้นยิ่งเข้ามาใกล้ก็ยิ่งจำได้แล้ว พวกเขามาจากฉางอัน พื้นที่ใกล้เคียงกับชายแดนโยโจวบนเส้นทางหลวงที่ไร้ผู้คนสองฟากล้วนเป็นทุ่งหญ้ารกร้างกว้างใหญ่ไกลออกไปคือทิวเขาที่สลับสูงต่ำเป็นแนวยาวเหยียด ม้าของจางซุนเซินหลงหยุดลงที่นี่ข้างทางมีเพียงบ้านดินหลังหนึ่งเมื่อก่อนนี้ที่เคยเป็นสถานที่สำหรับหยุดพักม้าแลกเปลี่ยนเสบียงและอาหารสำหรับสัตว์เวลานี้ถูกทิ้งร้างจนชำรุดทรุดโทรม คนกลุ่มนี้ขวางทางนางเอาไว้ถอยไปอยู่ไกลๆเนิ่นนานแล้วถอยจนเข้าไปในพุ่งหญ้ารกร้าง ตรงไหลนำบรรดาองครักษ์ตามหลังไปแล้วคอยเฝ้าอยู่ที่อีกด้านหนึ่งของถนน จางซุนเซินหลงลงจากม้ามองแสงของท้องฟ้าที่ดูขมุกขมัวแวบหนึ่งผ่านไปตั้งนานแล้วไม่รู้ว่าที่พวกเขาจัดการเรียบร้อยหรือไม่ นางคิดไปด้วยพลางผูกเสื้อคลุมกันลมไปด้วยแล้วเดินไปที่บ้านดินหลังนั้น เสียงประตูถูกผลักเปิดดังเอียดด้านในมีเงาร่างสายหนึ่งใช้มือปิดปากกับจมูกป้องกันฝุ่นละอองอยู่กำลังเดินวนไปวนมาอย่างร้อนใจ ทันทีที่เห็นแสงสว่างเข้ามาจากประตูถึงได้คืนสติ เงยหน้าขึ้นมองแล้วก็เข้ามารับหน้าทันที อาหลง จางซุนเซินหลงเดินเข้ามา มองดูเขาที่เปื้อนฝุ่นจนมอมแมมไปหมด พี่รอง เป็นเผยโซหยงนั่นเอง ชายเสื้อตัวยาวคอกลมที่สวมอยู่เปื้อนฝุ่นแม้แต่เกี้ยวหยกบนมวยผมก็เอียงกระเทเร่อยู่บ้าง คนที่ขวางนางกลุ่มนั้นก็คือคนของเขานั่นเอง ในห้องนี้ล้วนไม่มีสิ่งใด มีแต่ฝุ่นละอองปกคลุมเต็มไปหมด จางซุนเซินหลงจึงได้แต่ยืนอยู่แล้วก็ต้องปิดจมูกกับปากเอาไว้เช่นกัน ไม่รู้ไฉนเขาถึงยอมที่จะส่งคนไปขวางทางนางมากกว่าจะมาพบนางต่อหน้า จึงพูดอย่างเฉยชาว่า ข้าเพิ่งมาถึงโยโจวไม่นาน พี่รองก็มาแล้ว คิดว่าคงต้องออกเดินทางมาแล้วสินะเจ้าคะ ไม่ผิด เผยเซาหยงกล่าว ข้าไปหาเจ้าที่จวนกัวกง หลังจากได้รู้ว่าเจ้าออกจากจวนไปแล้วก็รีบลางานมาทันที ส่งจดหมายให้เจ้ากลับไม่ตอบ ก็เลยได้แต่ใช้วิธีนี้ไปเชิญเจ้าแล้ว ดังนั้นข้าก็ได้แต่ต้องมาเช่นกัน จางซุนเซินหลงมองดูเขา พี่รองอยากพบข้าเพราะอะไรกันแน่ พูดมาตามตรงก็ได้ ข้าทำก็เพราะซานจง เผยเซาหยงก้าวเท้าเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าว ข้ารู้ว่าเขาคิดจะหวนกลับมาหาเจ้าอีก ตอนอยู่ที่ฉางอัน เขาอยากจะไปขอเยี่ยมพบกับท่านลุง ก็เพราะอยากขอแต่งงานกับเจ้า ใช่หรือไม่ล่ะ เขาพรั่งพรูออกมาในอึดใจเดียว กลับทำให้จางซุนเซินหลงขมวดคิ้วแล้ว ใช่ พี่รองมาเพราะเรื่องนี้หรือ แน่นอน เผยเซาหยงคล้ายมีความตื่นเต้นอยู่บ้าง อาศัยแค่เรื่องนี้ ข้าก็จำเป็นต้องมาที่นี่สักเที่ยวแล้ว ไม่ว่าอย่างไรเจ้าก็ห้ามตอบรับเป็นอันขาด จางซุนเซินหลงเห็นใบหน้าของเขาแดงซ่านขึ้นเล็กน้อย นางไม่เคยเห็นเขาเป็นเช่นนี้มาก่อน นางขยับถอยไปครึ่งก้าว พูดเสียงเบา ในเมื่อพี่รองพูดถึงเรื่องนี้ อย่างนั้นข้าก็จะไม่มีอะไรปิดบังอีก ข้ากับเขามีความสัมพันธ์ทางกายกันแล้ว เผยเสี่ยวหยงตะลึงงันไป จากนั้นก็พูดว่า แล้วอย่างไร เดิมทีเจ้ากับเขาก็เคยเป็นสามีภรรยากันมา นี่จะนับว่าเป็นอะไรได้ ยิ่งไปกว่านั้น ราชวงศ์ของเราเริ่มมาจากกวงหลง จนถึงตอนนี้จารีตประเพณีก็เปิดกว้างแล้ว แม้แต่เชื้อพระวงศ์และลูกหลานขุนนางชั้นสูงตั้งมากมาย ที่เมื่อเข้ากันไม่ได้ก็แยกทางกันไป นั่นก็เป็นแค่อดีตที่ผ่านมาช่วงหนึ่งของเจ้าเท่านั้นเอง ไม่คู่ควรให้เอ่ยถึงเลย ใช่ เรื่องพวกนี้ข้ารู้ดี จางซุนเซินหลงกล่าว ที่ข้าพูดเรื่องนี้กับท่าน เป็นเพราะรู้สึกว่าสตรีควรจะต้องถูกเรื่องเช่นนี้มัดมือมัดเท้าเอาไว้ด้วยหรือไร ที่ข้าพูดคือ ขณะนี้ไม่ใช่ในอดีต ทันใดนั้นเผยเสี่ยวหยงก็เข้าใจแล้ว ใบหน้าจึงขาวซีดอยู่บ้าง เจ้าอยากจะบอกว่าเจ้าตั้งใจจะตอบรับแล้วอย่างนั้นหรือ จางซุนเซินหลงพยักหน้าช้าๆ ใบหน้าเผยเสี่ยวหยงดูเหมือนจะยิ่งขาวซีดขึ้นไปอีก ในยามปกติใบหน้านั้นจะดูอบอุ่นเหมือนยามแสงอรุณ แต่เวลานี้สีหน้าเขากลับเหมือนร่วงลงสู่ฤดูหนาว ทันใดนั้นก็พูดอีกว่า ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด จางซุนเซินหลงมองดูเขา ขมวดคิ้วขึ้นอีกแล้ว รู้สึกว่าวันนี้เขาดูผิดปกติ ในเมื่อที่ควรจะพูดก็พูดไปแล้ว จึงได้แต่หยุดลงแค่นี้เท่านั้น นางขยับเท้าตั้งท่าจะไป ขณะนี้โหยวโจวไม่ค่อยสงบ พี่รองพูดเรื่องจบแล้ว ก็รีบไปเถอะเจ้าค่ะ ด้านหลังมีเสียงฝีเท้าเร่งร้อนตามมา เผยเซาหยงดึงแขนเสื้อนางเอาไว้ในทันที จางซุนเซินหลงหันกลับไป มองเขาอย่างประหลาดใจ เผยเซาหยงพูดอย่างร้อนรน เจ้าไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นคนเช่นไร เจ้ารู้หรือไม่ว่าเขาจะต้องเฝ้าป้องกันโหยวโจวตลอดไปไม่ออกจากโหยวโจว จางซุนเซินหลงได้สติกลับมาอย่างรวดเร็ว ข้าได้ยินผู้ว่าการเจ้าพูดถึงตั้งนานแล้ว แต่รายละเอียดกลับไม่ใช่เช่นนี้ ว่ากันว่าตอนที่เขาเข้ารับตำแหน่งก็ตัดสินใจเช่นนี้ แต่ก็เป็นแค่กฎเกณฑ์ข้อหนึ่งเท่านั้นเอง เกี่ยวอะไรกับเขาก็เป็นคนเช่นไรด้วย ดูเหมือนเขาไม่ใช่ไม่ออกจากโหยวโจว แต่เป็นไปไม่สามารถออกจากโหยวโจวได้ต่างหากล่ะ จางซุนเซินหลงเงยหน้าขึ้นทันที ท่านพูดอะไรกัน ข้าบอกว่าเขาไม่สามารถออกจากโหยวโจวได้ เผยเซาหยงจับแขนเสื้อนางเอาไว้แน่น แทบจะกำแขนเสื้อนางยับไปแล้ว กดเสียงลงเบาๆ หากเขาออกจากโหยวโจวโดยพลการก็จะถูกลงโทษ จางซุนเซินหลงกำชายแขนเสื้อยื้อแย่งคืนกลับมาจากมือของเผยเซาหยง สีหน้าเย็นชาลง วาจาที่ไร้มูลความจริง พี่รองอย่าได้พูดอีกจะดีที่สุด เผยเซาหยงเม้มปาก มองออกว่านางไม่เชื่อเลยสักนิด จึงเดินขึ้นมาข้างหน้าอีกก้าวหนึ่ง อาหลง ความรู้สึกที่ข้ามีต่อเจ้า เจ้าคงรู้แล้วแน่นอน แต่เจ้าอย่าได้คิดว่าเป็นเพราะเหตุนี้ข้าถึงได้จงใจพุ่งเป้าไปที่ซานจง หากข้ามีความคิดเช่นนี้จริง ก็คงไม่รีบเร่งรุดมาหาเจ้าโดยเฉพาะแล้ว เป็นไปได้มาก บอกว่าเรื่องนี้กับท่านลุงกับท่านป้าไปตรงๆมากกว่า ถึงขั้นถวายฎีกาทูลฝ่าบาทเลยก็ได้ แต่ข้าไม่มีเจตนาจะทำอะไรเขา ข้าเพียงอยากจะให้เจ้าอยู่ห่างๆเขาเท่านั้นเอง อย่าได้ถูกเขาหลอกลวงเลย เขาไม่ได้เรียบง่ายเหมือนกับที่เจ้ากับข้าเห็นอย่างเด็ดขาด เขายิ่งพูดยิ่งรวดเร็ว เหมือนกลัวว่านางจะเดินจากไปแล้วจริงๆ สีหน้าจางซุนเซินหลงเครียดขรึม แต่ว่าข้าจะเชื่อพี่รองได้อย่างไร เขามีอะไรที่ทำให้ไม่สามารถออกจากโยโจได้ เพราะว่าเขาคือนักโทษ จางซุนเซินหลงตกตะลึงไปแล้ว ฉับพลันเผยเซาหยงก็คำรามออกมาเบาๆอย่างตกใจด้วยเหมือนกัน บนหน้าผากถึงกับมีเหงื่อเม็ดเล็กละเอียดอยู่ ใบหน้าขาวซีดมองดูนางแล้วก็กัดฟันพูดต่อว่า ข้าเห็นมาจากในวัง นั่นเป็นพระราชโองการลับ ไม่อาจเผยออกสู่ภายนอกได้ เขาไม่สามารถออกจากโยโจได้ ก็เพราะถูกกักขังอยู่ที่โยโจ เพียงเพราะเขามีความผิด บนม้วนผ้าไหมสีเหลืองม้วนนั้น ตาพระราชลักษกรองค์ฮ่องเต้ที่ประทับอยู่ตรงด้านท้ายสุด พุ่งเข้าสู่สายตาของเขา แล้วยังมีอักษรเขียนด้วยหมึกชาดว่าลับอีกหนึ่งตัว ต่อจากนั้นลงไปยังมีอักษรอีกสองตัว เขียนว่าอภัยโทษเป็นพิเศษ เสียงของเขาค่อนข้างจะสั่นเครือไปหมด มีเพียงนักโทษถึงจะเขียนคำว่าอภัยโทษเป็นพิเศษ ยิ่งกว่านั้นต้องเป็นโทษหนักด้วย จางซุนเซินหลงถูกวาจาเหล่านี้ของเขาทำให้สมองว่างเปล่าไปหมดแล้ว นางเดินไปถึงข้างประตูแล้วพูดว่า พี่รองช่างล้อเล่นนัก หากเป็นนักโทษคนหนึ่งจริงๆ จะสามารถกลายเป็นผู้บัญชาการทหารของหัวเมืองหนึ่งได้อย่างไรกัน นั่นก็ต้องไปถามตัวเขาเอง หรือไม่ก็อดีตฮ่องเต้แล้ว เผยเสาหยงคิดจะเดินเข้ามาดึงนางไว้ อาหลง เจ้าก็รู้ว่าตั้งแต่เล็กจนโต ข้าไม่เคยพูดโกหกเจ้าสักครึ่งประโยค จางซุนเซินหลงหลบเลี่ยงจากมือของเขา แต่ยังคงจำความจริงเรื่องนี้ได้ เขาไม่เคยโกหกนางมาก่อนเลยจริงๆ แต่บุรุษผู้นั้นก่อนหน้านี้ไม่นาน เพิ่งจะได้เข้าไปในภูเขามาด้วยกันกับนาง ถึงเวลานี้ถึงขั้นถูกกล่าวว่ากลายเป็นนักโทษไปแล้ว ผู้ใดจะเชื่อได้ นางยังคงหมุนตัวทำท่าจะออกไป ข้าควรจะกลับเมืองแล้ว พี่รองก็ควรจะกลับฉางอันเหมือนกัน เพิ่งจะดึงประตูเปิด เผยเสาหยงก็รีบเดินมาที่ตรงหน้านางอย่างรวดเร็ว แล้วผลักประตูกลับไปอีกครั้ง จากนั้นเดินกลับมาอย่างรวดเร็ว เจ้ายังคิดจะกลับไปอีกหรือ ทรวงอกจางซุนเซินหลงสะท้อนขึ้นลงเบาๆ ข้าตั้งใจมาเพื่อทำงานแทนพี่ชายข้าโดยเฉพาะ มาพบกับท่านที่นี่ก็นานพอแล้ว เสียเวลาข้ากลับเข้าเมือง จำเป็นต้องกลับแล้ว หลังจากกลับไปแล้วเจ้าจะทำตัวอย่างไร เผยเสาหยงถาม เขาคือนักโทษ เจ้าไม่ใส่ใจเลยสักนิดเชียวหรือ จางซุนเซินหลงเริ่มโกรธขึ้นมาแล้วจริงๆ พี่รองไม่ต้องพูดเรื่องนี้อีกแล้วล่ะ เจ้ายังไม่เชื่ออีกหรือ เผยเสาหยงเบิกตาโต ไม่กล้าส่งเสียงดัง กลัวว่าจะไปทำให้อะไรบางอย่างตื่นตัวขึ้น แล้วก็เหมือนหวาดกลัวอีกด้วย เขาเป็นนักโทษจริงๆ อยู่ๆก็มีเสียงดังสนั่นขึ้น ประตูถูกเตะเปิดออก จางซุนเซินหลงหันหน้าไปมองทันที ทรวงอกคล้ายถูกกระแทกเข้าทันใด บุรุษร่างสูงสง่าราวต้นสน มือหนึ่งถือดาบเรียวยาวเล่มหนึ่งเดินเข้ามา จากนอกประตู ดวงตาดำสนิทคู่นั้นเข้ามาในห้อง เผยเสาหยงถึงกับถอยกู่ไปข้างหลังโดยไม่รู้ตัว ซานจงเพิ่งจะออกจากภูเขา ก็ได้ยินข่าวที่ทหารซึ่งส่งมาคุ้มกันแจ้งมา จึงรีบขี่ม้ามาอย่างรวดเร็ว ปลายดาบในมือยังมีคราบเลือดชุมโชกที่ไม่ทันได้สลัดออกติดอยู่ เขามองเผยเสาหยงด้วยสีหน้ากดดัน ดวงตาเรากับมีคมดาบอยู่ภายในนั้น เขาคว้ามือจางซุนเซินหลงไว้ทันที จับแน่นไม่ปล่อย ไปกับข้า
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ